สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง The Silva Mind Control Method หรือวิธีควบคุมพลังจิตแบบซิลวาโดยโฮเซ่ซิลวาและฟิลิปมิลเลอร์ EP ที่ 18 บทที่ 18 การนับถือตัวเองที่พุ่งสูงขึ้นส่วนแรก เราสูญเสียเวลามากเกินไปกับความคิดที่ทำให้ตัวเองตกต่ำ ถ้าเพียงเราได้ใช้เวลาแค่ครึ่งหนึ่งจากตรงนั้นเพื่อมาค้นคว้าจิตใจที่เกี่ยวข้องกับการรับมือกับชีวิตเราจะพบเลยว่าตัวเองแข็งแกร่งกว่าที่เคยคิดไว้อย่างมากมาย นี่คือคำกล่าวของแคโรล ลอเรนซ์นักร้องนักแสดงในหนังสือพิมพ์ชิคาโกทริบูนวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 1975 เธอกลายเป็นผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจตามคำแนะนำของมาเกอริต้า ปิอาซาผู้เป็นนักร้องและผู้สำเร็จการศึกษาอีกคน จริงอยู่พวกเราส่วนใหญ่ได้ถูกกักขังด้วยแนวคิดที่คับแคบว่าตัวเราเป็นใครและเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ในไม่ช้าคุณจะได้สัมผัสกับความน่าตื่นเต้นของการทลายขอบเขตเหล่านี้และค้นพบอิสรภาพใหม่จากภายนอกเมื่อคุณได้เห็นความสามารถที่ตัวเองมีแล้วล่ะก็การนับถือตัวเองของคุณจะพุ่งสูงขึ้น มีการศึกษาจำนวนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยครอบคลุมที่ไม่มีปัญหาอะไรแบบพิเศษเช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าประสบปัญหาในการนับถือตัวเองรวมไปถึงกลุ่มผู้ติดสุราติดยานักโทษและผู้ยากจนอีกด้วยเรามาดูที่กลุ่มนักเรียนกันก่อน การควบคุมจิตใจที่มักถูกสอนในหลักสูตรแบบเต็มหน่วยกิตของวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยจากจำนวน 24 แห่งโรงเรียนม.ปลาย 16 แห่งและโรงเรียนประถม 8 แห่ง คุณอาจคาดหวังว่าจะมีเพียงหลักสูตรเดียวที่สอนแบบเดียวกันให้กับนักเรียนต่างๆที่มีกลุ่มนักเรียนอายุแตกต่างกันภูมิหลังทางวัฒนธรรมและเศรษฐกิจต่างกันซึ่งจะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่แบบนั้นเลย ผลลัพธ์มีความสม่ำเสมอมากเสียจนพูดได้ว่าคุณสามารถคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นได้โดยทั่วไป การแนะนำวิธีควบคุมจิตใจในโรงเรียนส่งผลให้นักเรียนมีการควบคุมตัวเองได้อย่างทรงพลังมากขึ้นชี้นำตัวเองได้ดีขึ้นอันเนื่องมาจากความสามารถในการแก้ปัญหาด้วยตัวเองที่ดีขึ้นกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือมีความเข้มแข็งในตนเองมากยิ่งขึ้น สิ่งนี้ได้รับมาจากการวัดผลทางวิทยาศาสตร์โดยดร.จอร์จ เดอร์ซาลอดีตผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยด้านการศึกษาวิธีควบคุมจิตใจแบบซิลวา ซึ่งก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายให้คำปรึกษาและการทดลองที่วิทยาลัยชุมชนเขตวิลเลียมสปอร์ตเพนซิลเวเนีย การทดลองครั้งแรกในปี 1972 ถูกจัดขึ้นที่โรงเรียนมัธยมฮาลาแฮนในฟิลาเดลเฟียซึ่งมีนักเรียนลงทะเบียน 2,000 คน 1 สัปดาห์ก่อนและ 2 สัปดาห์ให้หลังการทดลอง นักเรียนที่ได้รับการคัดเลือกแบบสุ่มจำนวน 220 คน เพื่อทำแบบสอบถามบุคลิกภาพของโรงเรียนม.ปลาย อันประกอบด้วยคำถามอย่างละเอียดประมาณ 140 ข้อ เพื่อใช้ในการวัดภาพลักษณ์ของตนเอง ภาพลักษณ์โดยรวมของพวกเขาแบ่งได้เป็นบุคลิกเฉพาะ 14 ประการ เช่น การชอบผจญภัย สนุกสนาน มั่นใจในตนเอง และอื่นๆ ซึ่งแบบทดลองดังกล่าวได้ถูกนำมาใช้อย่างแพร่หลายในงานวิจัยและการให้คำปรึกษา ลักษณะภาพลักษณ์ของนักเรียน 220 คน ได้ถูกนำมารวมกันเป็นกลุ่มโปรไฟล์แบบเดียวกัน จากนั้นจึงทำการเปรียบเทียบทั้งก่อนและหลังการเรียนควบคุมจิตใจ ผลลัพธ์ที่ได้มีดังต่อไปนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเรื่องความเข้มแข็งของอัตตา ความมั่นใจในตนเอง และความใจเย็นที่เพิ่มสูงขึ้น และห่างไกลจากความไม่อดทน ความไม่มั่นคงและการยึดติด ในบางแง่มุมของนักเรียนยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เช่น ความสมดุลระหว่างการเป็นผู้ที่โดดเด่นและผู้ที่อ่อนน้อม จิตใจที่อ่อนโยนและจิตใจที่เข้มแข็ง จากคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้เรานักเรียนมีความเคารพตัวเองเพิ่มขึ้นมากกว่าก่อนที่จะเรียนรู้เรื่องการควบคุมจิตใจ ตามธรรมชาตินั้น ด้วยการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบการใช้ชีวิต มุมมองของเราก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยในทุกๆวัน แต่ถ้าเราทดลองกลุ่มที่คัดเลือกมาแบบสุ่ม จากนั้นก็ทดลองซ้ำในอีก 3 สัปดาห์ต่อมา เราจะพบการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เรื่องนี้ได้รับการศึกษาโดยผู้ที่พัฒนาแบบทดสอบ นั่นคือการเปลี่ยนแปลงแบบสุ่มที่จะเกิดขึ้นได้โดยบังเอิญ ซึ่งเป็นความคาดหวังตามปกติ และอัตราของการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว ก็ได้รับการคำนวณ เพื่อประมวลผลลัพธ์จากโรงเรียนฮัลลาแฮน ที่จำเป็นต้องมีการกำหนดค่าของความเปลี่ยนแปลงที่อาจเกิดขึ้นอย่างบังเอิญนั้น ว่าเป็นเท่าไหร่บ้าง นี่คือสิ่งที่ค้นพบ ความบังเอิญที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ความแข็งแกร่งทางอัตราในแง่บวก ในโรงเรียนมัธยมฮัลลาแฮน ที่จะยอดเยี่ยมได้เท่ากับในคลาสเรียนควบคุมจิตใจได้นั้น การทดสอบจำเป็นต้องถูกส่งให้กับกลุ่มที่คัดเลือกมาแบบสุ่มมากกว่า 1,000 ครั้ง และการเปลี่ยนแปลงในความมั่นใจในตัวเอง และความใจเย็นจำต้องตรงกันมากกว่า 1,000 ครั้งด้วย สิ่งที่สร้างความแตกต่างไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ แต่เป็นเรื่องของการควบคุมจิตใจ ขณะที่หลักสูตรดำเนินไปนั้น โจคลาร์กนักข่าวหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ของฟิลาเดลเฟีย ได้สัมภาษณ์นักเรียนบางคนในช่วงพักกลางวัน ในบทความที่เผยแพร่วันที่ 27 กันยายน ปี 1972 เขาอ้างถึงคำพูดของเคที่ เบรดี้ วัย 13 ปี ซึ่งชอบกัดเล็บตัวเองตั้งแต่ 8 ขวบว่า หนูมักจะกัดมันเสมอเมื่อเกิดความกังวล ตอนที่หนูอยู่ในหอประชุมเช้านี้ก็รู้สึกอยากกัดเล็บ แต่ก็ไม่ได้ทำ หนูคิดในใจว่าอย่ากัดเล็บ แล้วก็หลับตาลง ผ่อนคลาย นักเรียนอีกคน แพทไอเซนลอบอกเขาว่า เธอเพิ่งทะเลาะกับน้องชาย ซึ่งเป็นสิ่งที่แทบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หนูบอกตัวเองว่าถึงจะโกรธไปก็เปล่าประโยชน์ จะทะเลาะกันทำไม อีกอย่าง หนูสามารถกำจัดอาการปวดหัวเมื่อเช้านี้ได้ ด้วยการบอกตัวเองให้กำจัดมันออกไป หนูรู้ว่ามันอาจฟังดูแปลกๆ แต่มันก็ได้ผลจริงๆ ทีนี้ลองเปรียบเทียบผลลัพธ์ของโรงเรียนนี้กับการศึกษาอีก2โรงเรียนดูบ้าง โรงเรียนแห่งหนึ่งชื่อ ลอเรนซ์วิลล์เป็นโรงเรียนมัธยมสหศึกษาแคทอลิกในพิตสเบิร์ก และอีกแห่งหนึ่งชื่อว่าเซนต์ฟิเดลิสซึ่งเป็นโรงเรียนมัธยมแคทอลิกสำหรับผู้ชายที่วางแผนจะเป็นนักบวช ที่ลอเรนซ์วิลล์และเซนต์ฟิเดลิสก็เป็นเหมือนฮัลลาแฮนที่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความแข็งแกร่งทางอัตตาในหมู่นักเรียน ยิ่งไปกว่านั้นการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในรูปแบบเดียวกัน นั่นคือแต่ละโรงเรียนกลุ่มโปรไฟล์ที่ถูกกำหนดนั้นได้รับการพัฒนาขึ้น ในระดับที่โอกาสที่เรื่องนี้จะเกิดขึ้นอย่างบังเอิญนั้นมีเพียง1 ใน 1,000 ครั้งเท่านั้น การเปลี่ยนแปลงในการควบคุมตัวเองในฮัลลาแฮนและลอเรนซ์วิลล์เกิดขึ้นในระดับที่เท่ากันแต่น้อยกว่าที่เซนต์ฟิเดลิส ระดับความเปลี่ยนแปลงความมั่นใจในตนเองแม้จะเป็นแง่บวกอย่างมากมายก็มีความแตกต่างกันไปในโรงเรียนทั้ง3แห่ง การค้นพบที่กล่าวข้างต้นทำให้ดร.เดอเซาพอใจบ้างส่วนหนึ่งแต่ก็ยังไม่ได้พึงพอใจอย่างเต็มที่แม้ว่าเขาจะได้รับกำลังใจจากผลลัพธ์เชิงบวกและความมั่นใจในรูปแบบของประโยชน์จากการควบคุมจิตใจที่มันเหมือนกัน แต่ก็เหมือนมีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป การทดสอบทั้งกลุ่มทั้งก่อนและหลังการฝึกควบคุมจิตใจไม่ได้บ่งชี้ว่าประโยชน์เหล่านี้จะส่งผลอย่างยั่งยืนตลอดไปหรือไม่ การทดสอบหลังการฝึกเป็นเวลา 4 เดือนจึงเกิดขึ้น ดร.เดอเซาทำการทดสอบที่ลอเรนซ์วิลล์และเซนต์ฟิเดลิสและพบกับความประหลาดใจบางอย่างจากคุณลักษณะที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่งของอัตตาความมั่นใจในตนเองและความใจเย็นของนักเรียนจากทั้งสองโรงเรียนได้พัฒนาขึ้นอย่างมากมายในช่วง 4 เดือน ซึ่งสูงกว่าที่พวกเขามีในช่วง 2 สัปดาห์หลังจบหลักสูตรทันที จากรายงานที่ได้มาเหล่านี้ดร.เดอเซาสรุปว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับนักเรียนข้างต้นในสภาพแวดล้อมทางการศึกษาต่างๆสามารถประเมินได้ดีที่สุดจากมุมมองที่ถูกจัดขึ้นโดยจอห์นโฮลนักการศึกษาและนักเขียน จุดยืนของโฮลที่มีต่อกระบวนการศึกษามักจะเป็นหนึ่งในการสอนเรื่องความโง่เขลาโดยมีส่วนทำให้เกิดความวิตกกังวลความรู้สึกผิดและการพึ่งพาสภาพแวดล้อมภายนอกอย่างต่อเนื่องเพื่อการได้รับคำรับรองหรือไม่ได้รับคำรับรอง ด้วยเงื่อนไขทั้งหมดนี้อาจก่อให้เกิดพฤติกรรมในการทำตามกันไปเป็นโรคทางประสาทหรือพฤติกรรมแบบหุ่นยนต์แต่สามารถส่งเสริมการศึกษาหรือการเจริญเติบโตของมนุษย์ได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น มีเหตุผลอันควรจะเชื่อว่าเงื่อนไขเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นในสถาบันทางสังคมแบบอื่นๆ ข้อมูลการวิจัยข้างต้นบ่งชี้ว่าอย่างน้อยจากมุมมองทางการศึกษาก็สามารถเป็นทางเลือกที่น่าพึงพอใจและเป็นไปได้ ปัจจัยของการเปลี่ยนแปลงที่มั่นคงและเข้มแข็งหลังจากการฝึกควบคุมจิตใจคือการเปลี่ยนแปลงจุดอ้างอิงภายในซึ่งเป็นอีกวิธีหนึ่งในการระบุว่าบุคคลนั้นได้ยอมรับคุณค่าของตัวเองและกลายเป็นก้าวสำคัญไปสู่การควบคุมตัวเองซึ่งตรงข้ามกับการถูกควบคุมโดยผู้อื่นจากภายนอก ในโรงเรียนส่วนใหญ่ที่มีการสอนด้านการควบคุมจิตใจคุณครูต่างๆก็ได้รับการสนับสนุนให้ฝึกด้วยเช่นเดียวกัน เหตุผลทั้งหมดนั้นมีความชัดเจนที่มากพอนั่นคือการคำนึงถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการฝึกที่เกิดขึ้นคุณครูต่างๆจะมีความขี้อายน้อยลงอดทนมากขึ้นและนักเรียนสามารถใช้เวลาในคลาสเรียนร่วมกับคุณครูได้ง่ายมากขึ้น เป็นที่รู้กันดีว่าคุณครูที่คาดหวังจากนักเรียนน้อยกว่าก็จะได้รับน้อยกว่าและผู้ที่คาดหวังมากกว่าก็จะได้รับมากกว่า คุณครูที่ได้รับการฝึกอบรมด้านการควบคุมจิตใจ มีประสบการณ์ตรงกับสิ่งที่เขียนไว้ในบท 14 ซึ่งโฮเซ่เรียกว่าหลักสิทธิแห่งจักรวาลซึ่งมีขอบเขตอำนาจทั่วทั้งมนุษยชาติไม่มีครูคนใดที่ได้ฝึกอบรมนี้จะสามารถเยาะเย้ยอุปกรณ์ทางจิตของใครได้อีก พวกเขาได้รับรู้ขอบเขตอันกว้างใหญ่ของจิตใจมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างดีในเรื่องนั้น ด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นคุณครูที่ดียิ่งกว่าเดิมแม้ว่านักเรียนของเขาจะไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับการควบคุมจิตใจเลยก็ตามที อย่างไรก็ตามเมื่อนักเรียนและคุณครูเป็นผู้สำเร็จการศึกษาด้านการควบคุมจิตใจแล้วสิ่งดีๆก็เกิดขึ้นในห้องเรียน คุณครูโรงเรียนประถมคนหนึ่งในเมืองบัฟฟาโลได้สอนนักเรียนให้จูนจิตเพื่อไปหาจอร์จวอชิงตันและเหล่าบุคคลผู้มีชื่อเสียงอื่นๆในอดีตเป็นการช่วยนักเรียนเรียนวิชาประวัติศาสตร์โดยใช้เทคนิคที่พวกเขาได้เรียนรู้ในชั่วโมงสุดท้ายของการควบคุมจิตใจในตอนที่ทำงานกับเคสต่างๆโดยวิธีการนี้พวกเขาจึงได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์และเป็นสิ่งที่สามารถช่วยได้ในภายหลังในตอนทำข้อสอบและพบคำยืนยันคำตอบนั้นๆ ครูคนหนึ่งในระดับวิทยาลัยบอกให้นักเรียนจูนไปหานักปรัชญาเพื่ออธิบายประเด็นที่พวกเขาพบว่ามันคลุมเครือในงานเขียน มันได้ผลเธอพูด คุณโจลีเทิลผู้สอนด้านการควบคุมจิตใจในเวอร์จิเนียบีชมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการสอนเยาวชนอายุตั้งแต่ 7 ถึง 17 ปี ประสบการณ์บางส่วนของเธอได้ถูกรายงานไว้ในหนังสือพิมพ์ Ledger Star of Norfolk 16 กรกฎาคมปี 1975 ภายใต้หัวข้อข่าว นักเรียนเก่งสุดยอดหลังจบหลักสูตรการควบคุมจิตใจ มีนักเรียนคนหนึ่งของเธอกำลังรักษาภาวะเคลื่อนไหวผิดปกติ แม่ของเด็กหนุ่มที่กระตือรือร้นมากเกินไปคนนี้ได้กล่าวว่า การเปลี่ยนแปลงนั้นยอดเยี่ยมมาก หลังจบหลักสูตร ลูกชายของฉันสามารถหยุดทานยาได้ และเกรดผลการเรียนก็เปลี่ยนจาก C เป็น A การควบคุมจิตใจทำให้เขารู้ว่าตัวเองมีพลังในการเปลี่ยนแปลง เกรดของนักเรียนอีกคนในโรงเรียนม.ต้น กระโดดจาก C ก่อนเข้าเรียนไปเป็น A หลังจากการเรียน ยังมีอีกคนหนึ่งที่สอบสะกดคำไม่ผ่าน หลังจากจบหลักสูตร เธอได้เกรด A จากการสอบการสะกดคำทั้งหมด และ1ปีหลังจากนั้น ความสามารถในการอ่านของเธอก็เพิ่มขึ้นมาก เกรดที่อยู่จากระดับ 4 ไปเป็น 9 ไม่มีวิธีการปฏิบัติใดที่จะเปรียบเทียบผู้ที่เลือกเรียนหลักสูตรกับผู้ที่ไม่ได้เรียน หรือสามารถวัดผลความแตกต่างระหว่างสองกลุ่มได้อีกหลังจากนั้น เพราะที่โรงเรียนม.ปลายทั้ง3แห่งที่ดร.เดอโซได้ทำการทดสอบทั้งก่อนและหลังนั้น นักเรียนได้สมัครเข้าเรียนการควบคุมจิตใจทั้งหมด อย่างไรก็ตาม โอกาสนี้ได้มาถึงมหาวิทยาลัยสแครนตันในเมืองสแครนตัน รัฐเพนซิลเวเนีย ศาสตราจารย์โดนัลด์ แอล แองเจิลแห่งภาควิชาทรัพยากรบุคคล ได้เปิดสอนหลักสูตรการให้คำปรึกษา ด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ แก่นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา มีนักเรียนจำนวนมากพอที่ตัดสินใจไม่ลงเรียนหลักสูตรนี้ เพื่อให้เขาและดร.เดอซาวได้ศึกษาความแตกต่างบางประการ พวกเขาได้ทำการทดสอบแบบเดียวกับที่โรงเรียนม.ปลาย ให้กับนักเรียน 35 คนที่เข้าเรียนหลักสูตร และอีก 35 คนที่ไม่ได้เรียนหลักสูตรนี้ แม้ว่ามันจะถูกออกแบบไว้สำหรับผู้ใหญ่ก็ตาม ความแตกต่างระหว่างทั้งสองกลุ่มปรากฏขึ้นก่อนการเรียนด้วยซ้ำ จากผลการทดสอบผู้ที่เลือกเรียนจะเปิดรับประสบการณ์ได้ และมีการชี้นำจากภายในได้มากกว่า ผู้ที่ไม่ต้องการหลักสูตรเป็นคนที่ชอบอยู่ในกฎเกณฑ์และภาคปฏิบัติแบบเดิมๆ หลังจากจบหลักสูตรไป1เดือน ทั้งสองกลุ่มก็ได้รับการทดสอบอีกครั้ง และในขณะที่ความแตกต่างเดิมยังคงอยู่ แต่ประเด็นสำคัญอื่นๆก็ถูกตัดทอนออกไป กลุ่มของผู้ควบคุมจิตใจมีความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นผู้ใหญ่มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ผ่อนคลายมากกว่าคนอื่นๆ พูดสั้นๆว่าการศึกษานี้ชี้ให้เห็นว่าผู้ที่เลือกเรียนการควบคุมจิตใจนั้น แตกต่างจากผู้ที่ไม่ได้เรียนการควบคุมจิตใจ และเมื่อพวกเขาเรียนก็จะทำให้ได้รับประโยชน์ แม้ว่าการเพิ่มความภาคภูมิใจในตัวเองจะเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน แต่ก็อาจมีความสำคัญในการช่วยชีวิตผู้ติดยาเพื่อให้หลุดพ้นจากการเสพติดนี้ การควบคุมจิตใจมีประสบการณ์จำกัดสำหรับผู้ติดยา แต่ประสบการณ์ดังกล่าวพิสูจน์แล้วว่ามีประโยชน์ พอล กรีวาส ผู้อำนวยการร่วมของศูนย์ควบคุมจิตใจในแมนฮัตตัน ต้องการดูว่าการควบคุมจิตใจจะช่วยผู้ติดยาได้อย่างไร เขาอาสาที่จะเริ่มต้นด้วยผู้ติดยา 4 คน โดย 2 คนติดยาเมทาโดน และอีก 2 คนเสพเฮโรอีน ผู้ที่ใช้ยาเมทาโดนทั้ง2คนพบว่าหลักสูตรนี้มีประโยชน์ แต่ก็ไม่ได้ทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากเมทาโดนได้ เมทาโดนเป็นสารเสพติดสูง และมีการใช้ในโครงการยาหลายโครงการ เพื่อให้ผู้ป่วยเลิกติดเฮโรอีน การถอนยาเมทาโดนจะทำให้เกิดการเจ็บปวดทางร่างกาย และมันก็รุนแรงมากเสียจนไม่สามารถมีสมาธิกับการฝึกควบคุมจิตใจได้ หนึ่งในผู้ติดเฮโรอีนคนหนึ่ง ต้องเผชิญกับวิกฤตครอบครัวในวันแรกของหลักสูตร และถอนตัวออกไป ส่วนคนที่ยังอยู่สามารถล้างพิษตัวเองได้ จนทำให้ปลอดยาเป็นระยะเวลาหลายเดือนหลังจบหลักสูตร ต่อมาผู้ชายคนนั้นก็โทรศัพท์ไปหาคุณกรีวาตเพื่อแจ้งว่าเขาได้กลับมาเสพเฮโรอีนอีกครั้ง เขาจึงถูกขอให้มาโรงเรียนหลักสูตรซ้ำ ซึ่งคุณกรีวาตใช้เวลา1วันกับเขา เพื่อฝึกฝนการควบคุมจิตใจ และเขาก็ปลอดยาเสพติดอีกครั้ง หลายเดือนผ่านไป เขายังคงปลอดยาและย้ายบ้านไปอยู่ที่อื่นทำให้คุณกรีวาตขาดการติดต่อกับเขา ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามมาจนจบ กลับมาฟังเนื้อหาใน EP ถัดไปได้ในเร็ววันนี้ แล้วเจอกันใหม่ที่ช่อง Book for Life ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ